นะคะ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่ลืม หน้ากาก
นะครับแมสปิดจมูกนะครับขอให้ทุกคนนั้นปฏิบัติตามที่ ครับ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  วันนี้ฮัท มือลง วันนี้ฮัท เรียนเชิญท่านประธานเปิดโคยกระทงดอกไม้ ถวายราชสักการะ
ตลอดไป กาญจนบุรี พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีราชบรมนาถบพิตร เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติจิตอาสาเพื่อถวายพระราชกุศล ภายใต้ชื่อกิจกรรมที่ใจเรา เพื่อเป็นการทำความดีและแสดงปวงข้าพระพุทธเจ้าจากน้อมนำแนวทาง ตามที่ได้
ครับให้ช่างภาพบันทึกครับ มือลง
น้ำหมดแล้วเนี่ย เสียงไม่มีแล้ว
หมายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระฉายาลักษณ์